ปกติไม่ใช่บอกว่ามันจะเก็บน้อยกว่า มา3 2 1สวัสดีครับ ผมนายสันติบัวดำครับ รหัส 641050242 7ครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Peerawat YONTAMUTI รหัสนิสิต 64105022313 1ครับ
วันนี้ครับผมเราจะมาทำโจทย์ของ วิชาไมโครโปร การบ้าน 66/8 ครับ ก็คือ ข้อการบ้านนี้ให้เราแสดงผลด้วย LCD ครับ ด้วยข้อความชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษครับ ผมจะเอาชื่อของ เพื่อนเป็นตัวเอาไว้ run ครับ ภาษาอังกฤษแล้วก็ rotate แล้วก็ rotate right ได้ครับ ตามการเลือกด้วยวิธีการกดปุ่มนี้ โดยเราปุ่มที่เราใช้เนี่ยครับ เป็นปุ่มของ ตัว 8 pin ครับ ปุ่ม 8 pin ครับ นะครับ แล้วก็ให้แสดงบน LCD แบบ I square C ครับ I square C เป็นแบบ 16 คอลัมน์นะครับผม โดยการทำงานคร่าวๆแล้วครับผมก็คือเมื่อเรากดปุ่มเนี่ยครับ เมื่อเรากดปุ่ม มันจะทำให้ตัว อ๋อโค้ด ขออนุญาต run โค้ดแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ เมื่อเรากดปุ่มนี้นะครับผมจะเป็นการ shift ไปทางขวาครับ แล้วเมื่อเรากดปุ่มนี้ก็จะ shift มากลับมาทางซ้ายครับ โอเคครับ นะครับ เรามาดูวิธีการต่อนะครับผม โดยวิธีการต่อเราจะเปิดตัว ของ บอร์ด Arduino ครับ Datasheet Arduino มาโดย ดูด้วยครับ ก็คือเราจะต่อตัวปุ่มเนี่ยครับ กับพอร์ต B ซึ่งพอร์ต B จะอยู่ตรงไหนบ้างครับ พอร์ต B จะอยู่ตรงฝั่งขวาตรงนี้ครับ ก็คือ PB pin ตั้งแต่ 10 ถึง 15 ครับผม 10 ถึง 13 ครับขออภัย แล้วก็พอร์ตด้านล่างครับผม ฝั่งด้านล่างซ้ายตรงนี้ครับผม ต่อเข้ากับตัวปุ่มเนี่ยครับ เรียงกันตาม โดยที่มีไฟเข้าและไฟออก VCC กับ 5 โวลต์ 5 โวลต์กับกาว ต่อเข้าทางฝั่งขวาและฝั่งซ้ายครับผม ต่อมาครับ I square C เนี่ยบอร์ด LCD I square C เนี่ย เรามีตัวแปลงจาก 16 pin กลายเป็น 4 pin นะครับผม โดย 4 pin ที่ต้องการก็คือ 1 เลยมี อันบนสุดสีม่วงครับ สายสีม่วงนี่คือ ground สายสีฟ้านี่คือไฟ 5 โวลต์หรือก็คือ VCC ครับผม ต่อมาอีก 2 สายจะเป็นสาย Data ครับผมก็คือ SDA กับ SCL ซึ่งเรามาดูกันว่าในตัวบอร์ด Arduino เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนนะครับผม นะครับ ในบอร์ด Arduino นะครับผม ตัว SCL กับ SDA เนี่ยครับ จะอยู่ บนสุดของฝั่งขวานะครับผม ของบอร์ด Arduino เลย ก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้ที่นิ้วก้อยผมชี้อยู่ เนี่ยครับสองอันสุดท้ายเลย โอเค การต่อคร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับ
โอเคครับ โอเคครับ ต่อมาเราก็จะมาต่อเรื่องโค้ดกันต่อ โดยโค้ดที่เราใช้เนี่ยจะเป็นภาษา C นะครับ <coughs> ภาษา C จะใช้ Arduino นะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องโหลด library ตัวนี้มาก่อน Liquid Crystal I2C เนี่ยครับ โดยวิธีการโหลดก็อาจารย์ก็ได้สอนไปในห้องแล้ว แต่ผมจะมาทบทวนคร่าวๆให้ดู เนี่ยครับเรากด sketch แล้วก็ include library แล้วก็ add zip file ครับ โดย zip file เนี้ยเราก็หาในอินเทอร์เน็ตมีอินเทอร์เน็ตได้ทั่วไปครับ จากนั้นผมก็จะมาเริ่มอธิบายการทำงานของฟังก์ครับ โดยเราจะเริ่มจากการ setup ก่อนนะครับถามว่าทำไมเราต้อง setup ก็คือเราจะ setup เพื่อให้ component แต่ละตัวมันได้มีการใช้งานครับ component ของเราก็คือมี LCD LCD ก็คือตัวนี้ที่ใช้แสดงผลนะครับ LCD แล้วก็จะเป็นตัวปุ่ม key ก็เป็นเอาไว้กดปุ่มนะครับ เนี่ยครับเรา initial แล้วก็เราใช้การ backlight ก็คือพวกเป็นส่วนประกอบของ LCD นะครับ เนี่ยครับเขาบอกว่า LCD นั้นมี built in ที่เป็น backlight เอาไว้ส่องแสงสว่างครับ แล้วก็ไป initial ให้มันมีค่าขึ้นมา แล้วก็ลืมไม่ได้ก็เป็น set cursor นะครับ set cursor ก็คือใน LCD มันเป็น matrix ก็จะเป็น set cursor ทั้ง row แล้วก็ column เอาไว้ display text นะครับ ก็ display ชื่อของพวกเรานะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น clear นี่ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นการเคลียร์พวกข้อมูลก่อนหน้าที่จะรันเข้ามานะครับ เนี่ยครับก็จะอยู่ใน setup เนี่ยครับ อีกอันก็ลืมไม่ได้เป็น setup init switch ก็คือเป็นคีย์8ตัวที่เราต้องใช้งานนะครับ setup เสร็จต่อมาแล้วก็มา define space ถามว่าทำไมเราต้อง define space ก็คือโจทย์บอกว่าให้เรา rotate left และ right นะครับ ใน LCD อ่ะการที่จะ rotate มันก็คือเหมือนการเอา space add เข้ามานะครับนำ space add เข้ามาแทนการ rotate นะครับ อันนี้ก็เป็นแค่การ define space space 1นะครับ ก็คือเราจะ assign ตัว space เข้าไปใน mess ตัว mess mess ก็คือย่อมาจาก message ของเรานะครับ เป็นแบบ string เพราะว่า string ก็คือเอาไว้เก็บพวกตัวอักษร A ถึง Z ก็เป็นชื่อของพวกเรานะครับภาษาอังกฤษคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่อง for loop เรื่องอะไรนี่ก็คือเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ในการวน ต่อมาเมื่อ assign space เสร็จแล้วก็ assign right and left string นะครับ right and left string ก็คือหน้าที่ก็คือเพื่อ shift text ที่ถูกโชว์ก็คือ shift ชื่อของเราไปทางซ้ายและขวาตามโจทย์ที่สั่งให้เรา shift ไปซ้ายและขวานะครับ ก็คือมีทั้ง shift left และ shift right ตามโจทย์ แล้วก็เราจะเริ่มต้นกันด้วย โดยการใช้ตัว len นะครับ len ก็คือ len เป็น basic ภาษา C ก็คือ len ก็คือ length ก็คือความยาว สมมติชื่อแบบว่า dog อย่างเงี้ย dog ก็มี len เท่ากับ 3 อะไรประมาณนี้นะครับ โดยใช้ len เป็นตัวขับตัว rotate แล้วเราอันนี้ก็อย่าลืมให้ค่า mess mess เป็น empty string ไว้ ก็เป็น space อย่างที่ผมได้กล่าวไป จากนั้นก็มาเรื่อยๆ ก็จะมีนี้ก็สำคัญใช้ sub string sub s เนี่ยก็คือ sub string ก็คือ sub ก็ย่อมาจาก subtract ก็คือเอาไว้ลบให้มันเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ลบเลื่อนๆไป นี่ก็จะจบสำหรับ left string เอ้ย right string ส่วน left string ก็เหมือนเดิม เหมือนกับ right string นะครับ โดยมีส่วนประกอบดังนี้ก็คือใช้ substring เหมือนกัน แล้วก็ len นี่ก็คือความยาวของ message อย่างอันนี้ message ของผมก็จะเป็นเนี่ยครับ Peerawat YONTAMUTI จะเป็นอะไรก็ได้คอยเป็นชนิด string ก็คือเอาไว้โชว์นะครับเราดิสไว้ display ส่วนต่อมาก็เป็นฟังก์ชันในการ rotate และเมื่อเราให้ left และ right ต่อมาเราจะทำเรื่อง rotate แล้วก็คือเริ่มหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรประมาณนี้นะครับ โดยส่วนประกอบของไอ้ฟังก์ชัน rotate string เนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยmlen ตั้งชื่อว่า mlen เพราะว่ามันเป็นความยาวของ input ของ str1 str1 เดี๋ยวเอาไปใช้ต่อพูดง่ายๆมันก็คือชื่อของผมนั่นแหละครับ แล้วเราก็ใช้ left string function ที่เราได้ define ไปก่อนหน้านี้ ใช้เป็นส่วนประกอบก็คือใช้ str1 แล้วก็1 หลักๆ อันนี้ก็คือแค่ทำให้มันวิ่งได้โดยการกดปุ่มก็แค่นั้นนะครับ ต่อมาเมื่อเรา define ให้มันวิ่งได้แล้วอ่ะ input ที่เราต้องใส่ก็คือ button press ก็คือการกดปุ่ม แล้วจะกดปุ่มได้เราก็ต้องมีการ initial switch ที่ผมได้บอกไปแล้ว initial switch input switch return ไปที่ pin B นะครับ pin B ก็เพื่อนผมได้บอกแล้วว่าส่วนประกอบมันอยู่ตรงไหนตรงไหน ต่อมาก็คือส่วนสำคัญที่สุดก็คือ loop loop ก็เอาไว้ให้มันเช็คว่า button ของเราเนี่ย ปุ่มของเราถูกกด มันจะเช็คให้เราเรื่อยๆว่าถูกกดตอนไหน มันจะได้เมื่อถูกกดมันจะได้อัปเดตขึ้น display เลยครับ ตามโปรแกรมที่เราเขียนเอาไว้นะครับ เมื่อค่า input value ก็คือเท่ากับ key 1เรากำหนดให้หมายถึงว่าไอ้ key 1มันถูกกดเมื่อ input value เท่ากับ1นะครับ เนี่ยครับ input value ถ้าเป็น1เมื่อไหร่ก็แปลว่า key 1ถูกกด แล้วก็มี delay อันนี้ก็การบ้านก่อนก็ได้ทำไปแล้วนะครับ เหมือนกันถ้า input value เป็น key 2ก็แปลว่า key 2นั้นถูกกด ก็จะทำการ rotate อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกับอันปุ่มที่1นะครับ โอเค แล้วก็ครบทุกส่วนประกอบแล้วต่อมาเราก็จะมาแสดงผลกันเลยครับ แสดงผลแล้วเพียงแค่กดอัปโหลดไปนะครับ
นะครับ เนี่ยครับ พอมันก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับสายรวมนะครับ ก็ output ที่ได้นะครับผม output ที่ได้ก็จะมาออกแบบมาเป็นเหมือนปกติครับ ก็คือ นี่สักครู่ครับ นี่ครับ เมื่อเรากดปุ่มนี้นะครับผมจะทำการเลื่อนไปทางขวาครับตัวอักษรทั้งหมดเนี่ยจะเลื่อนไปทางขวา แล้วถ้ากดปุ่มนี้นะครับ ตัวอักษรจะกลับมาเลื่อนไปทางซ้ายตามที่กดนะครับผม ซึ่งถามว่าถ้ากด2ปุ่มเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ากด2ปุ่มนะครับ ก็จะไม่มีการเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ว่าถ้าเมื่อปล่อยปุ่มใดปุ่มหนึ่งออกมา ก็จะไปตามทิศทางนั้นๆเหมือนเดิมครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ